สวัสดีครับโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์นะครับสำหรับหนังสือที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนอ่านนะครับเพื่อว่าจะได้แก้จนเนาะแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะครับมีอยู่ด้วยกัน5เล่มก็คือนะครับเล่มแรกครับผมว่าเป็นเรื่องของความคิดก่อน คนเราอยากจะปรับมุมคิดทางการเงินให้ถูกต้องเนี่ยนะครับแนะนำเล่มนี้เลยครับก็คือพ่อรวยสอนลูกครับเล่มนี้เป็นเล่มที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนชีวิตของคนหลายๆคนนะครับแต่ว่าเปลี่ยนชีวิตของผมด้วยนะครับผมเองในฐานะหนึ่งในผู้แปลแล้วก็เรียบเรียงนะครับมั่นใจเหลือเกินว่าถ้าอยากจะเริ่มปรับจูนแนวคิดทางการเงินเนี่ยต้องเริ่มด้วยเล่มนี้ครับพ่อรวยสอนลูกเขียนโดยโรเบิร์ตคิโยซากินะครับแล้วก็แปลและเรียบเรียงโดยผมด้วยนะครับ เล่มที่2ครับสำหรับคนที่ความคิดความอ่านเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยเล่มที่2ที่อยากจะแนะนำก็คือ Money 101 เริ่มต้นนับ1สู่ชีวิตการเงินอุดมสุขนะครับเล่มนี้ผมเขียนเองครับหลายๆคนเนี่ยชอบมาถามว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นจัดการการเงินให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับควรจะเริ่มจากเล่มไหนนะครับผมก็เลยเขียนมันขึ้นมาเองเลยนะครับเป็นหนังสือที่อ่านง่ายแล้วก็ให้แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับได้แนวคิดจากพ่อรวยสอนลูกแล้วก็มาต่อแนวทางปฏิบัติในเล่มนี้สำหรับเล่มที่3ครับก็ถือว่าเป็นวิธีการบริหารจัดการเงินที่เรียบง่ายอยู่เหมือนกันนะครับในเวอร์ชันเดิมเนี่ยผมเป็นคนเรียบเรียงนะครับแต่เวอร์ชันใหม่เนี่ยนะครับแหมกลายมาเป็นบรรณาธิการแล้ว <laughs> นะครับเล่มนี้ก็คือเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัตินะครับหรือ Automatic Millionaire นะครับ ผมชอบเล่มนี้เพราะว่าเป็นเล่มที่เหมาะกับคนทำงานมากๆคนทำงานเนี่ยเราจะหาเวลาไปจัดการการเงินนะครับเลือกการลงทุนอะไรซับซ้อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการตัดออมตัดเงินเพื่อไปลงทุนแบบอัตโนมัติเนี่ยทำทุกอย่างให้มันเป็นระบบทำให้ทุกอย่างมันเรียบง่ายเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีมากสำหรับคนที่อยากจะจัดการกับการเงินที่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นวิธีการที่ค่อนข้างได้ผลแล้วก็เป็นวิธีที่ผมยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันด้วยนะครับ เล่มที่4ครับอันนี้สำหรับแก้จนตรงๆเลยก็คือคนที่มีหนี้นะครับนั่นก็คือเปลี่ยนหนี้เป็นอิสรภาพทางการเงินนะครับเล่มนี้เป็นงานเขียนของผมที่เขียนขึ้นจากประสบการณ์ในการแก้หนี้ของตัวเอง รวมไปถึงการให้คำปรึกษากับลูกศิษย์นะครับแล้วก็คนที่เข้ามาสอบถามปัญหาทางการเงินนะครับเล่มนี้เนี่ยให้ตั้งแต่หลักคิดแล้วก็วิธีการจัดการหนี้อย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนอย่างชื่อบอกเลยครับเปลี่ยนหนี้เป็นอิสรภาพทางด้านการเงินเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แก้จากการติดลบแล้วมาเป็นศูนย์เท่านั้นแต่เราต้องการให้คุณคิดถึงขั้นว่าติดลบแล้วจะกลายเป็นบวกได้อย่างไรเล่มนี้นะครับเป็นเล่มที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วมากมายและผมเชื่อว่าสำหรับคนที่มีปัญหาทางการเงินเล่มนี้จะเป็นกำลังใจให้คุณได้เป็นอย่างดีแล้วก็ช่วยชี้แนวทางในการพาคุณผ่านพ้นสู่ปัญหาได้ด้วยครับ แล้วก็มาถึงเล่มสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเล่มที่ชื่อว่าเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงก็เป็นหนังสือที่ผมเขียนอีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้มีความแตกต่างจากเล่มอื่นๆนะครับเล่มอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นหลักคิดเล่มอื่นๆอาจจะเป็นวิธีการนะครับแต่เล่มนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนรวมบทความที่มาจากประสบการณ์ของผมนะครับในเล่มก็จะมีทั้งหมด 43 บทความซึ่งผมสะสมมาตั้งแต่ เริ่มต้นมาเป็นโค้ชการเงินนะครับแก้ปัญหาตัวเองได้เริ่มสอนคนอื่นเริ่มเห็นแง่มุมต่างๆในมิติทางด้านการเงินที่มันกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ยมันจะช่วยเปิดความคิดนะครับสำหรับคนที่เริ่มบริหารจัดการเงินตัวเองได้เข้าที่เข้าทางแล้วก็อยากจะก้าวสู่การเงินแบบธรรมดาไปสู่การเงินแบบที่ มีอิสระนะครับเป็นการเงินที่ ปลดหรือปลอดจากความกังวลทั้งมวลนะครับก็ฝากเล่มนี้ไปด้วยนะครับทั้งหมดก็คือ5เล่มนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะแก้จนต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ควบคุมอนาคตทางการเงินของตัวเองเชื่อว่าถ้าอ่านหนังสือทั้ง5เล่มนี้ชีวิตการเงินของคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ